เสียงเพลงกังวานหวานแวว สายัณห์มาแล้ว มาแล้วสายัณห์คนใหม่ สายัณห์คนนี้ไม่หล่อ โดดมาจากจอหนังไทย ขอบคุณหญิงชายให้ความหวัง ดี ครวญเพลงลอยลม ถึงบ้าน เสียงเพลงหวานหวาน เป็นเสียงย้ำเตือนน้องพี่ ขอฝากเสียงเพลง หน่อยนะ อย่าลืมนะจ๊ะคนดี อย่าคิดย่ำยีจงช่วยพยุง ผมรักเสียงเพลงประหนึ่งชีวา จึงก้าวเข้ามา ด้วยใจหมายมุ่ง มาด้วยใจรัก สู่อาณาจักรลูกทุ่ง ใจผมไม่ใฝ่สูง หรือคิด มาแข่งแสงดาว ครวญเพลงมาเพียงเสียง สั่ง แล้วคน อยู่หลัง ใครหนอใครฟัง หรือเปล่า บ้านนอกบ้านไหน ไกลลิบ สายัณห์กระซิบ เบาๆถ้า เด่นเป็นดาวแล้วไม่ ลืม ผมรักเสียงเพลงประหนึ่งชีวา จึงก้าวเข้ามา ด้วยใจ หมายมุ่ง มาด้วยเหตุใจรัก สู่อาณาจักร ลูกทุ่ง ใจผมไม่ไฟสูง หรือคิด มาแข่งแสงดาว ครวญเพลงมาเพียงเสียง สั่ง แล้วคนอยู่หลัง ใครหนอใครฟัง หรือเปล่า บ้านนอกบ้านไหน ไกลลิบ สายัณห์กระซิบ เบาๆถ้า เด่นเป็นดาวแล้วไม่ ลืม